เอาละครับก็สวัสดี ซี เอฟ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรแห่งความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำมาสเตอร์ลูเกียนั่นเองนะครับ เย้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 นะฮะ ก็เป็นตัวที่ผมรอมาเนิ่นนานแบบนานมาก เก็บชิปได้มาร้อยร้อยชิปได้แล้วนะฮะ ก็รอแบบเนิ่นนานกว่าจะมา วันนี้มันก็มา มันก็มาแล้วท่านผู้ชม มันมาแล้ว เย้ ดีใจครับผม เดี๋ยวผมขอทำธุระแป๊บหนึ่งฮะ ขอซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนู่นซื้อนี่กันแป๊บหนึ่ง นะฮะ โอเค วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะฮะ มีแจกของของรางวัลด้วยนะฮะ เช็คอิน แล้วก็ถุงรางวัลครับผม นี่ตามนี้ครับผม ตามนี้ นี่แล้วก็วงล้อเพชรมาอีกแล้ว ต้องเติมอีกแล้วเช่นกันนะ ก็รีนิสัยมาอีกแล้วครับผม นี่ที่สำคัญที่สำคัญ นี่ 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 นะฮะ ดาร์กร่างไดแม็กของ My Shadow นั่นเองนะฮะ ไดแม็ก My Shadow มาก็มานะฮะ แล้วก็มีตัวชิปอีกเพียบเลย สติกเกอร์อีกเพียบเลยนะฮะ มาให้แลกกันนะฮะ นี่ตามนี้ตามนี้ นี่เยอะแยะ โอ้โห บอกเลยว่าให้แลกเยอะมาก อือหือ นะ อันนี้ผมก็อยากแลกนะ โอป้าอีก โอ้โห โอป้า เครื่องประดงเครื่องประดับนี่คือแบบ อื้อหือ เพียบ เพียบ บอกเลยว่าเพียบ แต่ไอ้ใบเนี่ย มัน มัน ไอ้ตัวแรกมันยังไม่มา แต่ไอ้ใบมันมาละ งงเหมือนกันนะ เอามาปั๊มเพื่อ นะ แล้วก็ไม่เป็นไรนะ เราสนใจตัวเดียวนั่นก็คือตัวนี้นี่เอง นี่เราสนใจตัวนี้นะฮะ ตื่นเราไม่สนนะ ตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยชิ้นนะฮะ หนึ่งร้อยชิ้นแล้วฮะ สติกเกอร์นะครับผม ต้องการอีกหนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้นนะ <sighs> จะได้ละ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าไอ้ฟักทองผมจะพอหรือเปล่านะ แต่ก็มา เอาเลยกันดีกว่านะครับ มา มา มาครับผม มา สองร้อยแปดสิบเก้า จะพอไหม มากดเลยดีกว่า มา สี่ แปด มา สิบสอง มา สิบหก มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอา จะหมดหรือเปล่า จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ อืม หนึ่งร้อย มันต้องเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมมี สองร้อย สองร้อยแปดสิบเก้า ต้องการอีกหนึ่งร้อยก็ต้อง สี่ สี่ อ่า สี่อะไรได้หนึ่งร้อยสี่ ยี่สิบห้า อ้าว อ้าว
Nope.
เฮ้ย ไม่ทันละ เฮ้ย โอ้กดเพลินท่านผู้ชม เฮ้ย โธ่ ผมเพิ่งคิดได้ท่านผู้ชม โอ้ เสียไปสิบสองเลย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย นะ นั่งคิดอยู่ดี กดเพลินเฉย โอ้ ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแวะ แวะแลกตอนที่ไอ้ ไอ้อะไรนะ ที่มันให้แลกมา เดี๋ยวค่อยเอาไปแลกเอาก็ได้ โอเค มา ไม่เป็นไร เสียไปสิบสองก็ อืม ช่างมันครับผม นะ ไม่คิดมาก ไม่คิดมาก แต่ก็เสียดายฟักทองอะ จะร้องไห้ จะร้องไห้ท่านผู้ชม โอเค ช่างมันท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เสียไปก็ช่างมันนะฮะ มาดูนี่ดีกว่า มาดูนี่ดีกว่า นี่ลูเกียของเราครับผม ก็ของก็ประมาณนี้ตามนี้เลยฮะ ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มก็เท่านี้แหละนะ อันนี้เพิ่มดีไหมเนี่ย เอ่อ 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 อ่า เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ก่อน เรามาเขียนลับดีกว่านะ มาเขียนลับ มาจับโปเกมอนเล่นกันดีกว่านะครับ ก็ไม่ใช่อะไรนะ ผมเวลรวมผมไม่พอนะ เวลเวลผมยี่สิบเองนะฮะ ก็เลยต้องมาจับโปเกมอนนะ เอามาไปไปเพิ่มให้ลูเกียนะครับผม นะ นี่นี่นี่ ตรงนี้เลยครับผม นี่ไม่พอผมเวลยี่สิบเองนะฮะ ก็เลยต้องจับมา มายัดใส่นะ ยัดใส่ นี่เพิ่มไป เพิ่มไป เมื่อไหร่ถึงอิมห้าอ่ะ มันต้องใช้อิมห้านะ ถึงจะแบบการล่างเป็นแบบมาสเตอร์ได้นะฮะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มา มาต่อ มาต่อ ห้าร้อยจะหมดไหมเนี่ย ห้าร้อย ถ้าผู้ชมคิดว่ามันจะถึงไหม อิมห้า มีห้าร้อยกว่าใบนะฮะ จะหมดไหมเนี่ย หมดไม่หมดก็มาดูกันนะครับผม นะ ตับต่อ อะไรกันครับเนี่ย จับต่อไปเรื่อยๆครับผม จับต่อไปนะ อย่าหยุด อย่าหยุด มาใส่ จับใส่ จับใส่ครับผม ป้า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  รวม ป้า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  แล้วก็รวม ป้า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  รวม หมดแล้วครับผม ไปจับต่อ ไปจับต่อ อ๋อ ท่านผู้ชมมีอีกอย่างหนึ่งฮะ ที่สามารถใช้ใช้แทนก็ได้ครับผม นี่เออนี่เลย นี่ นี่มากดตรงนี้เอาฮะ อี เอ็กซ์ พี ครับผม นี่เรามีพลังคายเหลือๆครับผม มาจับต่อ นี่ไม่ได้ กดไม่ได้ กดสิบครั้งไม่ได้ นี่ก็กดไม่ได้ เอาไงดี มา ได้ไหม ไม่ได้อีก เอาไงดี ต้องซื้ออีกไหมเนี่ย กดนี้ก็ไม่ได้ กดนี้ก็ไม่ได้ มันต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย อืม อืม สักอันก็ได้ อีกสักอันก็ยังดีนะ ก็ ก็ มา โอเค อันนี้ได้ อันนี้เหลือร้อยซาว ร้อยซาว ร้อยยี่สิบนะฮะ ร้อยยี่สิบ กดตรงนี้ไม่ได้ กดนี้ก็ไม่ได้ โอเค อันนี้ได้เหลือยี่สิบ กดอี เหลือยี่สิบก็กดไป อ่า หมดลิงครับผม หมดแล้ว หมดแล้วนะ ก็ ก็มาเข้า ลูเกียของเรากันเลยดีกว่า ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป อ่า ยี่สิบเอ็ดแล้วครับผม ป๊าบ อืม เกือบครึ่ง เกือบครึ่ง อืม โอเคฮะ เรามาจับตรงเคล็ดลับต่อกันเลยดีกว่านะ สี่ร้อยเก้าแล้ว สี่ร้อยเก้า ป้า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  อือหือ อือหือ อย่างเมามัน อย่างเมามัน บอกเลยอย่างเมามัน อือหือ สี่ร้อยเก้า คือแบบ อือหือ เยอะมาก อืม มาใส่ใส่ใส่ ป๊าบเข้าให้ ป๊าบเข้าให้ ป๊าบป๊าบป๊าบ อืม โอเค ผมว่าคิดว่าน่าจะนานฮะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่แบบ ตั๋วหมดเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไป let's go เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม มีอีกอย่างนึงฮะที่สามารถ หา เอ็กซ์ พี ได้คือตรงนี้นี่เองนะครับผม กราบไหว้ผมกราบไหว้นี่ตรงนี้ตรงนี้ นะ กราบไหว้ แต่ตอนนี้ผมกดไปแล้วนะ เนี่ย มันสามารถได้ เอ็กซ์ พี ด้วยคูณสองด้วยนะ คูณสอง นะ ดีมาก แต่ว่าตอนนี้ผมหมดแล้วนะ เดี๋ยวมาซื้ออันนี้เอาก็ได้ฮะ ตรงนี้ นี่ ตรงเนี้ย ไอเนี้ย นะ ก็ไปแล้วกดซื้อแล้วไปสุ่มกันครับผม นะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ โอเคมา เรามา ยัดใส่กันเลยดีกว่าครับผม อ่ากลับไหว้หนึ่งไม่ได้สอง ไม่ได้สามไม่ได้สี่อีกอันนึง อีกอันนึงไม่ได้ ก็มันมีโอกาสได้นะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ก็ช่างมันนะฮะ โอเค <sighs> เซ็งครับผม
A few moments later.
ห้าปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ก็วันนี้ก็ มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้ว แล้วก็ ลูเกียผมอะเวล ไม่ใช่สิ เวลรวบรวมนะ ยี่สิบสี่ แล้วครับผม นะ ไป ไปตั๋วรับผมก็หมดแล้วนะ แล้วก็ ผมไอ้แลกอันนี้ไปแล้วนะ ลูเกีย สิบสอง ไอ้เศษ สิบสองอ่ะ ผมแลกไปแล้วนะฮะ ก็ไปเอา เอาสติกเกอร์กิลาติน่ามานะฮะ นี่ ผมกดไปแล้วฮะ อิ่ม อิ่มห้าครั้งครับผม นะ ก็เสียไปเยอะ เจ็บไปแยะนะฮะ โอ้ มันมาก็ต้องจัดครับผม อื้อหือ เก็บไว้ เก็บไว้นะฮะ ตัวนี้มา ตัวนี้ผมก็ต้องการนะ ทีม ทีมผีของผมนะฮะ ต้องการมากตัวนี้นะ ตัวอื่นก็แบบเฉยๆ เฉยๆ ไป ไปแม็กก็อยากได้นะ ก็เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน แต่ตอนนี้ผมต้องการเพียงตัวเดียว นั่นก็คือลูเกียนั่นเองนะครับผม ไหนๆก็สุ่มแล้วเก็บอันนี้ออกมาครับ แผ่นซีดี สามสิบใบครับผม เก็บมาแล้วก็จะเอาไปแลกกันอีกรอบนะฮะ แผ่นซีดีนี่คือต้อง <sighs> ถ้าได้แบบเวลหนึ่ง สอง สามนี่คือผมจะไปแลกนะฮะ แล้วก็จะเอาสติกเกอร์ของกิลาติน่านั่นเองนะฮะ กดไป ผมเห็นของดีอยู่นะ โอ้ สปีด โอเค อืม ของดีเยอะจัง ไม่มีหนึ่งเพิ่มหนึ่งเวลสองเลยเหรอ โอ้โห อือหือ ผู้ปกป้องครับผม ผู้ปกป้องจิตวิญญาณนะ ไม่มีอะไรต้องขายสักอันเลย ว้า ผมมีแค่เนี้ยท่านผู้ชม ผมขายไปเกือบหมดแล้วอะ ผม ผมขายทิ้งไปเกือบหมดแล้วเนี่ย เอาไงดี อะไรใส่ดีเนี่ย อะไรไปแลกดี อันนี้สาม ผมก็แลกอันนี้ไปแล้ว เอา จำใจต้องแลกไหมเนี่ย อืม อีสิบ อีสิบ อืม เอาอะไร อะไรต่อ อะไรต่อดี อืม อันนี้น่าจะไม่จำเป็นไหม ไม่จำเป็นไหม อันนี้ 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 ใส่ไปนิด ใส่ไปหน่อยครับผม นะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ เดี๋ยวหมด นี่ชิบหายครับผม นะ เดี๋ยวชิบหายกัน อย่างละห้าพอ อย่างละห้าพอครับผม แม่ใส่ไปใส่มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา อื้อหือ หมดไปไวเหมือนโกหก มา สองร้อยเพชร ป้าบป้าบ อื้อหือ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันบอกว่าได้ ได้สอง แต่ว่ามันขึ้นมาสี่เลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไร เออ ดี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  ป้าบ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  อืม เพชรใกล้หมดละ เพชรของผมก็จะหมด อื้อหือ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห หกแปดแล้ว หกแปดแล้ว มา เรามาจัดต่อกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ปั๊บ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  หกสิบใบครับผม มา หกสิบใบ อ๋อ หกสิบใบ อ๋อ กดเลย หกสิบใบครับผม อืม ขอ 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 เอ เอ เวลหนึ่ง เวลสองอ่ะ สัก นิดสักหน่อยได้ไหม แล้วก็ขอดีๆสักสิบกว่าใบได้ไหม อือหือ ความเร็ว ได้สปีดมา เยี่ยมยอด อือหือ พลังชีวิต สุดยอด ได้อะไรอีก อือหือ อือหือของดีทั้งนั้น ไม่กล้าเสี่ยงเลยเรา อืม เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะฮะ โอเค ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค กดเลย ป๊าบเข้าให้ ป๊าบเข้าให้ มา ได้หนึ่งพันครับผม ก็ต่อได้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดแล้ว หมดแล้วครับผม ไหนดูซิ ต้องใช้อีก สามพัน ครับผม ต้องใช้อีก อิ่ม อิ่มแปดนะฮะ สองพันแปด ตอนนี้ผมมี สองพันหก โอ้ ไม่พอ โอ้ เอาไงดี เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีนะฮะ ใช้ใช้ไปก่อน มาท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้แผ่นซีดีมา หนึ่งร้อย แผ่นละ โอ้ โคตรยากกว่าจะได้ นะ เก็บเพชรนี่หืม หาเพชรนี่คือแบบ อือหือ ข้ามวันข้ามคืนครับผม หมดไปละ หมดไวอย่างวะ ได้อะไรดีบ้างเนี่ย อือหือ อือหือ โอเคอยู่นะเนี่ย อือหือ ใช้ได้ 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 อือหือ แต่ผมอยากได้เพิ่มความโกรธอะ ความโกรธอะ มีไหม อยากได้อะ หายากยาก อะไรกันครับเนี่ย โอ้ ได้แค่นี้ท่านผู้ชม ก็ ก็ได้เพิ่มมาขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ นิดหน่อย นะ เดี๋ยวผมไปสุ่มหากิลากีน่าต่อนะฮะ
Okay.
โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ หนึ่งร้อยสอง ใบนะฮะ สติกเกอร์ หนึ่งร้อยสอง ใบ แล้วก็ลูเกียหัวก็เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ใกล้เต็มแล้วกันนะ โอเค ไป มาครับ มาครับ อีกนิดเดียวลูเกียหัวก็จะได้แล้ว มาสเตอร์ โอ้โห น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลครับ ใส่ไป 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 อือหือ ผมนี่คือแบบ หืม เก็บแบบ สามสี่สิบ วันนะ กว่าจะได้ทศวรรษหนึ่งอะนะ โอ้โห โคตรนานนะ ถ่ายข้ามวันข้ามคืน ขายข้าม ข้ามอาทิตย์ไปเลยนะฮะ โอ้ ยากลำบากจริง จะได้คลิปคลิปหนึ่งโคตรลำบากเลยท่านผู้ชมนะ เห็นใจผมหน่อยนะ ถ้าผมลงช้าก็เห็นใจผมหน่อยนะ มันยากจริงๆนะ อือหือ อิ่มห้าแล้ว อิ่มห้าแล้ว โอ้โห ดีใจครับผม มา อยากจะทำมาสเตอร์สักทีครับผม นะ เดี๋ยวขอให้ดูนี่ก่อนนะ สกิลลับของผม ตอนนี้ผมเปิดช่อง สิบสอง ช่องเรียบร้อยนะ ก็ใส่จัดเต็ม จัดเต็มไปเลยที่เรียบร้อยครับผม อือหือ บอกเลยว่า หนักครับผมหนักนะ บอกเลยว่าเสียหายหลายแสนหลายสิบล้านครับผมหลายพันล้านเลย โอ้โห กว่าจะได้ครบสิบสองช่องคือแบบ อืม นะ ตอนแรกผมมี อ่า สามสิบ สี่สิบ กว่าใบ ตอนนี้คือ อืม เหลือไม่ถึงครึ่งนะ เหลือไม่ถึงครึ่ง โอ้โห เกินไปนะฮะ เกินไปนะ แต่ที่จริงผมก็อยากใส่อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้นะ สังเคราะห์แสง ก็เดี๋ยวไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าแค่นี้มันจะพอหรือเปล่านะฮะ ตอนที่มันเป็นมาสเตอร์แล้วเนาะ โอเค เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกนานนาน ไม่ใช่นะ ก็มาดูสติกเกอร์ของผมกันเลยดีกว่าฮะ ตอนนี้ผมต้อง ต้องทำอีกสองตัวนะ ลูเกียแล้วก็ตัวนี้เลย อีกตัวอื่นๆก็เก็บยาวๆ เก็บยาวๆนะฮะ ตอนนี้ผมสามารถทำอีกได้อีกสองตัว แต่ก็นะ เวลรวบรวมก็ไม่มีเช่นเคยนะฮะ ก็ทำลูเกียก่อนนะ คลิปนี้คือคลิปของลูเกียนะครับผม บอกเลยว่าเป็นตัวที่ทุกคนต้องมีนะ ทุกคนต้องมีจริงๆนะ จำนะครับว่าทุกคนต้องมี ถ้าใครไม่มีคือแบบ อื้อหือ เฉยเฉยครับผม เฉยเฉยมากเลยฮะ นะ เป็นทุกคนต้องมีจริงๆ จะทำทีมบินหรือว่าไม่ทำนะ ต้องมีนะฮะ ตัวนี้ลูเกีย ต้องทำมาสเตอร์หรือว่าเป็นตัวอื่นก็ได้นะฮะ แต่ว่าลูเกียเป็นตัวที่ทุกคนต้องมีนะ แล้วต้องทำแบบทำมากๆเลยนะ น่าทำมากๆเลย โอเค ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมที่เรารอคอยมาแสนนาน รอคอรอคอยนะฮะ พี่มาก น้องรอเนาะ ทุย น้องรอพี่มากที่ท่านทุกวันเลย พี่มากจ๋า นะ อื้อหือ ถึงเวลาแล้วครับผม ถึงเวลาที่รอคอย มานับถอยหลังด้วยกันครับผม หนึ่ง สอง อื้อหือ มาแล้ว มาสเตอร์ลูเกียของเรา อื้อหือ น้องเกียร์ น้องเกียร์ น้องเกียร์แดงของเราครับผม โอ้โห กว่าจะได้คือแบบโคตรจะนาน โคตรจะนาน เก็บชงเก็บชิปนะ เก็บอะไรสติกเกอร์อีกนะ อีกตัวนี้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บรวบรวมอีก โอ้ หนักนะ อีกตัวนี้อีก อื้อหือ ต้องทำอีกหลายตัวเนี่ย โอ้โห นะ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ลูเกียมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อื้อหือ ดูสวยงามออร่าสีทองนั่นสิ ดูออร่าสีทองนั่นสิท่านผู้ชม ปับปับปับ อื้อหือ โอ้โห สวยงามอร่ามแท้ดูทุยแลดูตะลึง
Nope.
ทำไมลิ้นผมชอบพันกันเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจท่านผู้ชม อือนะ ก็ไปหาจับกันได้นะ ตัวนี้ท่านผู้ชมไปจับในเขตลับกันได้นะครับ ก็ไปจับตอนฝนตกก็ได้นะฮะ ที่เขตลับจับโปเกมอนนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสียชิปเนาะ แล้วก็ ถ้าใครอยากทำร่างทองก็ต้องหาชิปมาสเตอร์มาทำนะฮะ ก็เหมือนผมเนี่ยกว่าจะได้คือแบบโคตรจะนานนะ เกือบครึ่งปีกว่าจะได้นะฮะ ชิปแต่ละชิปเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยโอ้โหลำบากนะ กว่าจะได้แต่ละตัวโอ้โหต้องเล่นไปหลายปีนะ ยอมใจจริงๆคนที่แบบทำทำทำมันได้อะทุกตัว ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ฮะ ลากันไปกับลูเกียผม See you Goodbye.